สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Lunar Destiny นั่นเองนะคะ โดยในคลิปนี้นั้นเราก็จะมาเล่น pick a card กันนะคะ ส่วนหัวข้อที่เราจะพูดถึงนะก็จะเป็นพลังงานนะคะจาก Universe นะคะ เราจะมาดูกันว่านะคะในช่วงนี้ Universe นะคะอยากจะส่ง message อะไรกับเรานะคะจักรวาลอยากจะสื่อสารอะไรกับเราบ้างนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของสิ่งดีๆที่อาจจะเกิดขึ้นก็ได้ หรืออาจจะเป็นคำเตือน หรืออาจจะเป็นในเรื่องของกำลังใจก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่า Universe อยากจะสื่อสารอะไรนะคะ โดยจะมีไพ่นะคะทั้งหมด 3 ใบด้วยกันนะคะ ใบแรกนะคะก็จะเป็น Warrior ค่ะ ใบที่ 2 นะคะ Inner ค่ะ และใบที่ 3 นะคะก็จะเป็น Transformation ค่ะ โอเค ใบที่ 1 ค่ะ 2 ค่ะ แล้วก็ใบที่ 3 นะ เพื่อนๆใช้สมาธิในการเลือกนะคะ ถ้าเกิดว่าเลือกได้แล้วนะคะ สามารถกด transcript นะคะ ข้ามนะคะ ไปฟังในส่วนของคำทำนายได้เลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่เลือกไพ่นะคะ ใบแรกนะจะเป็น Warrior Woman นะคะ เรามาเริ่มดูกันเลยนะ ก่อนอื่นขอ เช็คพลังงานก่อน นะคะ ขอเช็คพลังงานนะคะว่า พลังงานนะของคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะตัวคุณอาจจะมีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์หรือว่าคนที่เกี่ยวข้องกับคุณในช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็น Leo ค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ชาวราศีมีน แล้วก็ชาวราศีตุลพฤษภนะคะเนี่ยอันนี้ก็เป็นพฤษภเหมือนกันนะคะ พลังงานนะคะของคนที่เข้ามาดูนะคะ ก็อาจจะ มีในเรื่องของความรัก มีในเรื่องที่เกี่ยวกับการเงินนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของความโดดเด่นหรืออะไรประมาณนี้การได้รับความสำคัญนะคะ อันนี้อาจจะเป็น keyword สำหรับคนที่เข้ามาดูนะคะในคลิปนี้นะ แล้วก็อาจจะเป็นราศีนะคะ ประมาณจริงๆ 4-5 ราศีเลยเนาะที่มิงได้บอกไปนะ แต่จริงๆก็สามารถดูได้หมดนะคะ เพราะว่ามันเป็น general นะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน แต่จริงๆก็ถ้ามันตรงเนาะก็แบบเผื่อจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูได้นั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราขอดูหน่อยนะคะว่า ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ตัวคุณนะกำลังเจอนะคะกับปัญหาอะไรอยู่นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องแรกนะ เป็น The Sun ค่ะ อันนี้มิงสลับไหมโอเค The Sun นะคะ ที่จริง The Sun นะเป็นไพ่ที่แบบว่าโดดเด่นนะ Devil นะคะ มันเหมือนกับตัวคุณนะคะ ถ้าเกิดว่ามีเป้าหมาย มี passion อะไรแล้วนะคะ คือคุณจะทำมันอย่างเต็มที่ ทำแบบสุดกำลังนะคะ กล้าที่จะแสดงออกในเรื่อง passion แล้วก็ความต้องการของตัวเองหรืออะไรแบบนี้ได้นะคะ Hierophant ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่คุณสนใจหรืออยากจะทำในช่วงนี้นะคะ มันอาจจะแบบเป็นสิ่งที่ต้องวางแผนแบบระยะยาว แล้วก็ มันเป็นสิ่งที่อาจจะต้องใช้ระยะเวลานานอ่ะ มันเหมือนกับว่าเราเป็นคนที่ตั้งเป้าหมายอะไรแบบสูงมากๆ หรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะ Ten of Wands เป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับความรับผิดชอบนะคะ หน้าที่นะคะ ภาระต่างๆ แต่ว่า บทสรุปได้ Ten of Pentacles นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถามว่าในช่วงนี้คุณเจอกับปัญหาอะไร mink มองว่าเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับความล่าช้ามากกว่านะคะ มันเหมือนกับตัวคุณอาจจะมีแผนอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งถ้าคุณสามารถทำสิ่งนี้ได้ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะได้รับการยอมรับนะคะ แล้วก็เหมือนกับทำอะไรก็จะแบบมีความโดดเด่นอะเพียงแต่มันอาจจะเหนื่อยนะ มันอาจจะหนักหนักหน่อยนะ แล้วมันก็จะเกิดความล่าช้าที่เราต้องใช้ในเรื่องของความอดทน แต่ถ้าคุณทำได้นะคะ Ten of Pentacles บอกว่าคุณจะสำเร็จอะคือมันเป็นไพ่ในเชิงของการที่คุณจะมีความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ มี คนที่คอย support เหมือนกับเป็นครอบครัวนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ที่ดีมากๆในเรื่องที่เกี่ยวกับการเงิน นอกจากว่าคุณจะมีconnection ที่ดีแล้ว ก็จะมีในเรื่องของการเงินและความมั่นคง ความมั่นคงในเรื่องของความรู้สึก ความมั่นคงในเรื่องของ คล้ายๆว่า ความสัมพันธ์ ความมั่นคงในเรื่องของฐานะทางการเงินหรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถามปัญหาจริงๆอ่ะ มันเป็นแค่ ในเรื่องของระยะเวลามากกว่า แต่ว่าตัวเราถ้าเป็นคนทำอะไรอ่ะ เป็นคนจริงจังแล้วก็มีความชัดเจนมากๆนะคะ คราวนี้ Universe นะคะ อยากบอกอะไรกับเรานะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะ The World แล้วก็ Queen of Swords นะคะ The World จะเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับ อันนี้ก็เป็นไพ่แบบ Universe อะไรแบบนี้ได้ด้วยนะ แล้วก็ เป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงตัวเอง อาจจะต้องมีการจบบางสิ่งบางอย่างลงก่อนนะคะQueen of Swords ค่ะ Six of Swords Eight of Cups ค่ะ แล้วก็ Eight of Cups นะคะ คราวนี้ในส่วนพลังงานนะที่ Universe นะคะ อยากจะสื่อสารกับเรานะคะ อย่างแรกในส่วนของตัวไพ่บอกในเชิงประมาณว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบมันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณอาจจะเจอปัญหา คุณอาจจะมีความกังวลใจหรือมีอุปสรรคอะไรต่างๆเข้ามานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น The World นะคะ มันคือการจบวันหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรืออย่างไรก็ดี วันหนึ่งมันจะจบนะคะ เมื่อจบแล้วมันจะเกิดการเริ่มต้นใหม่นะคะ และการเริ่มต้นใหม่นะของคนที่เลือกไพ่ในกองนี้นะคะ ก็คือเป็นการเติบโต เป็นการเติบโตนะคะในภาวะของทางจิตใจอ่ะ mink มองว่าเด่นในเรื่องของจิตใจนะคะ Queen of Swords นะคะ คือเป็นคนเข้มแข็ง เป็นคนใช้เหตุผล คุณอาจจะคล้ายๆว่าตัดในเรื่องของการใช้อารมณ์ความรู้สึกนะคะ ให้น้อยลงแล้วคุณจะใช้เหตุผลเยอะขึ้นนะคะ จากบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นมันจะมีการเปลี่ยนนะคะ และอาจจะทำให้คนที่เลือกในกองนี้นะคะ มีลักษณะของการที่แบบว่าปล่อยวางได้ง่ายมากขึ้นนะคะ เหมือนกับว่า ในสิ่งที่ Universe นะคะหรือจักรวาลอยากจะบอกเรานะคะก็คือทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงได้มันมีเรื่องที่ต้องจบแต่มันก็จะมีเหตุการณ์ที่ต้องเริ่มต้นใหม่นะคะมันเป็นวัฏจักรนะคะแต่ทุกครั้งนะคะของการที่เราต่อสู้กับปัญหาการจบบางสิ่งบางอย่างจะทำให้เราเป็นคนที่เข้มแข็งและสตรองมากขึ้นเรื่อยๆนะคะอีกทั้งจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าปล่อยวางได้ง่ายมากขึ้นแบบนั้นน่ะเราจะเป็นคนที่ปล่อยวางได้ง่ายมากขึ้นแต่ก็เป็นคนที่เริ่มต้นใหม่ได้ง่ายมากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นน่ะเลยเป็นลักษณะที่เราอาจจะแบบ ไม่ยึดติดไม่ยึดมั่นนะคะนี่คือสิ่งที่ Universe อยากจะบอกนะคือมันจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราในช่วงระยะเวลานี้นะคะก็คือจบเริ่มต้นใหม่จบแล้วเริ่มต้นใหม่มันอาจจะเป็นแบบนี้หลายครั้งแต่มันก็จะทำให้เรามีประสบการณ์นะคะที่มากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นนะคะโดยรวมอะจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ mink เลยมองว่าเป้าหมายนะคะอาจจะเป็นในเรื่องความรักความสัมพันธ์การงานการเงินนะคะหรือแบบเป็นในเรื่องของชื่อเสียงอะไรแบบนี้ก็ได้นะเพราะมี The Sun นะคะคือเรื่องที่คุณตั้งเป้าเอาไว้นะมันเป็นอะไรที่แบบมีความท้าทายมากๆอ่ะมันเป็นเป้าหมายที่สูงมากจริงๆนะคะทั้งนี้ถ้าถามว่ามีโอกาสสำเร็จไหมมีโอกาสสำเร็จแต่มันยืดเยื้อนะมันยาวนานนะมันอาจจะใช้ระยะเวลานะคะ Universe นะคะเลยบอกว่าอย่าท้อนะคะคือเหมือนกับเราอ่ะไม่จำเป็นที่ต้องคิดว่าเฮ้ยเราทำครั้งแรกแป๊บเดียวแล้วมันจะ success ไม่คุณอาจจะต้องผ่านการเรียนรู้ในหลายๆครั้งนะคะกว่าที่คุณจะเข้าใจในอะไรหลายๆอย่างนะแล้วจะทำให้การคิดการตัดสินใจของคุณมันเติบโตมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเพราะฉะนั้นโอกาสในการ success นะคะมันก็จะสูงขึ้นนั่นเองปล่อยจบทุกสิ่งทุกอย่างให้ง่ายและให้โอกาสตัวเองในการเริ่มต้นสิ่งใหม่รวมถึงการให้โอกาสนะคะกับคนอื่นๆด้วยเช่นกันนะคะโอเคอันนี้ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับข้อความนะคะที่จักรวาลหรือ Universe นะคะอยากจะบอกกับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะก็เป็นกำลังใจให้นะคะขอให้ทุกคนนะคะสมหวังในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกด Subscribe เพื่อรับชมในคลิปใหม่ๆนะมันจะได้แจ้งเตือนนะคะแล้วก็ถ้าเกิด อยากดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอดไลน์นะคะไปดูรายละเอียดได้เลยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะกองที่2นะคะก็จะเป็น Inner Temple นะคะโอเคสำหรับคนที่เลือกไพ่นี้นะคะก่อนอื่นขอเช็คพลังงานก่อนนะว่าคนที่เข้ามาดูนะคะคุณละเขานะหรือใครสักคนที่แบบเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในช่วงระยะเวลานี้นะคะอาจจะมีพลังงานดังนี้ได้นะคะอาจจะมีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ราศีนะคะ อยู่ใน ราศีมีนนะคะราศีกุมค่ะ อันนี้ก็ราศีมีนอีกนะ มันก็เบิ้ลนะคะ แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ แล้วก็ซันนะคะ อาจจะเป็นคนราศีสิงห์นะคะ จะมีราศีมีน กุมภ์นะคะ พิจิก หรืออาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ได้นั่นเอง เรื่องที่คุณอาจจะเจอในช่วงระยะเวลานี้นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องที่แบบมีความปุบปับกระทันหันนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงนะ ที่บางครั้งเกินกว่าที่เราจะคาดเดาได้นะคะ แต่ถ้าเราสามารถที่จะแบบว่าเหมือนกับปรับตัวเองเรียนรู้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะใช้นะคะสำเร็จนะคะ หรือได้ในสิ่งที่คุณต้องการนั่นเองนะคะ แต่ในบางครั้งในสิ่งที่เราอยากจะได้หรือเราต้องการ เราเองก็อาจจะต้องมีการเสียสละบางสิ่งบางอย่างเพื่อคนอื่นได้ด้วยเหมือนกัน นี่อาจจะเป็นพลังงานนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูนะคะในคลิปนี้นะโอเค แต่ว่าจริงๆจะเป็นคนราศีอื่นก็สามารถดูได้เช่นกันนะ มันเป็น general นะคะ แต่ว่าถ้าอยากที่แบบดูมีความเฉพาะเจาะจงแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวนะคะ จะดีกว่านะ คราวนี้เดี๋ยวเราขอดูหน่อยนะคะ ก่อนที่จะมาดูว่า Universe หรือจักรวาลนะคะ อยากจะบอกอะไรกับเรา ขอดูก่อนว่านะตอนนี้คนที่เลือกกองนี้คุณกำลังเจอกับปัญหาอะไรอยู่นะคะ Six of Cup ค่ะ Ten of Cup นะคะ Justice ค่ะ Nine of Pentacles นะคะต้องบอกว่าในช่วงนี้นะคะ ในเรื่องของความรัก ความรู้สึกดี ความผูกพันนะคะ อาจจะทำให้คนที่เลือกกองนี้รู้สึกเหนื่อยได้นะคะ เหนื่อยแต่อาจจะมีความเต็มใจนะคะ เพราะพร้อมที่จะคล้ายๆว่ารับผิดชอบ พร้อมที่จะแบกรับนะคะ เพื่อคนที่คุณรักนะ ใบนี้จริงๆเป็นได้ตั้งแต่ว่าคนรักนะคะ คนที่ใกล้ชิดครอบครัว หรือบางครั้งอาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์เก่าๆ คนเก่าๆ ที่มีการหายไปในช่วงหนึ่งได้ด้วยเหมือนกันนะคะ คราวนี้นะคะ ปัญหาที่คุณอาจจะเจออาจจะเป็นในเรื่องของความเหนื่อย ความหนักนะคะ เพราะมันเหมือนกับตัวเรามีการประคองทุกสิ่งทุกอย่าง แต่minkเชื่อว่าในเร็วๆนี้นะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ตัวคุณจะมีการชั่งใจ หรือมีการทบทวนอะไรบางอย่างกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ และมันจะเป็นการชั่งใจโดยการใช้เหตุผลนะคะ ซึ่งการใช้เหตุผลตรงนี้minkมองว่ามันมีความเป็นกลางในระดับหนึ่งนะ คือจากหน้าไพ่มันเหมือนกับจากที่เราแบกสุดอะคือแบบแบกสุดทำเพื่อคนอื่นอย่างถึงที่สุดแล้วเรารู้สึกเหนื่อยนะคะ จะเป็นการเหนื่อยในเรื่องของใจ การเหนื่อยในเรื่องของกายก็ได้ การลงแรงลงมือทำเพื่อคนอื่นหรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราอาจจะเอามา balance นะคะ เอามาคิดเอามาตัดสินใจในช่วงนี้คือเราเองอาจจะเริ่มมองหาความสุขของเราด้วยเหมือนกัน ถามว่าสิ่งที่เราทำให้คนอื่นมีความสุขไหมก็มีนะคะ แต่บางครั้งเราเริ่มมองแล้วว่า แล้วถ้าเรามีความสุขโดยการที่แบบ มีความสุขได้ด้วยตัวเองอะโดยที่ไม่ต้องทำอะไรอะมันจะโอเคไหมนะคะ เพราะฉะนั้นนะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้บางคนอาจจะยังอยู่ใน part ของการที่พยายามแบกบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ รับผิดชอบแทน ดูแลคนอื่นนะคะทำด้วยความรัก บางคนอาจจะอยู่ใน part ของการลังเล การตัดสินใจมีการเปรียบเทียบนะคะ ซึ่งอาจจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างในเร็วๆนี้นะคะ ในเรื่องที่เกี่ยวกับความสุขนะคะ บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องที่เกี่ยวกับการเงินได้นะ เช่น คุณแบกรับภาระในเรื่องการเงินค่าใช้จ่ายนะคะ บางคนอาจจะแบบเปย์คนรักอะไรแบบนี้ก็ได้ หรือบางครั้งก็ต้องเอาเงินไปเปย์ ครอบครัวหรืออะไรแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งนะตอนนี้เราจะเริ่มหันกลับมาโฟกัสในความสุขของเรามากขึ้นนะคะว่า ถ้าเราจะทำอย่างไรได้บ้างที่เราจะสามารถมีความสุขโดยที่เราไม่ต้องเหนื่อยเราอาจจะมีการปรับสมดุลอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะ เพราะฉะนั้นปัญหาบางคนเจอในเรื่องความเหนื่อยความหนัก บางคนอยู่ในช่วงของการชั่งใจความสับสนนะคะ ส่วนบางคนอาจจะอยู่ในจุดที่กำลังหาจุดลงตัวได้แล้วนะจากการที่อยู่นิ่งๆนะคะ แต่ว่าก็อาจจะอยู่โดยที่แบบเรามองเห็นข้อดีหรือความสุขบางสิ่งบางอย่าง มันอาจจะไม่ได้เต็มร้อยแต่อย่างน้อยมันก็อาจจะ 90% หรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ข้อความจากจักรวาลนะคะ หรือ message นะคะจาก Universe นะคะ อยากจะบอกอะไรกับคนที่เข้ามาดูนะคะ ในไพ่กองที่2นะคะ Empress นะคะ Empress อะมันเป็นในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์นะคะ มีความพร้อมอะในหลายๆด้านอยู่แล้วนะคะ Ten of Swords ค่ะ Eight of Pentacles แต่ความสมบูรณ์ของเรานะคะ บางครั้งมันเหมือนกับ มันอาจจะถูกแบ่งอะเพื่อไปให้คนอื่นหรืออะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็น Two of Wands นะคะ คราวนี้ในสิ่งที่ Universe นะคะ อยากจะบอกกับเรา mink มองว่าจริงๆอะเราเป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนกับเต็มด้วยตัวเอง เราอยู่ได้นะคะ มีความสุขได้ด้วยตัวเราเอง แต่ว่าบางครั้งนะคะ มันเหมือนกับเราเจ็บ เราเหนื่อยนะคะ เรายอมที่จะแลกอะ เราเหมือนกับเอาสิ่งที่เรามีทั้งหมดนะคะ ไปมอบให้คนอื่นนะ แล้วมันเหมือนกับว่า Universe อยากจะบอกว่าเฮ้ยบางทีมันก็อาจจะมากเกินไป บางครั้งมันอาจจะเหนื่อยสำหรับเราเกินไปนะคะ จะกลายเป็น Ten of Swords นะ คือเราอาจจะช่วยคนอื่นได้ในระดับหนึ่ง แต่เราไม่สามารถแบกทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมี 10 ดาบเราเอามาหมดเลยอ่ะ มันอาจจะเป็นไปได้ยากเพราะอะไรนะคะ มันจะมาพร้อมกับการที่เราจะต้องมีการทุ่มเทอ่ะ แล้วมันเป็นการทุ่มเทแบบไม่หยุด มันเหมือนกับมันทำไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วมันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่วนลูปได้ถ้าเรายังทำแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ Universe เลยอยากจะบอกว่าบางทีนะคะ ตัวเราอ่ะก่อนที่จะ ตัดสินใจทำอะไรลงไปอ่ะมันอาจจะหมายถึงว่าเราต้องคิดในเชิงของทั้งสองฝั่งนะทั้งในมุมของเราทั้งในมุมของเขาหรือถ้าเราเป็นคนที่มักจะทำอะไรนะคะเหมือนกับเพื่อคนอื่นหรือเสียสละเพื่อคนอื่นนะเพราะว่าพลังงานตอนแรกมันก็มีในเรื่องของการเสียสละได้ด้วยเหมือนกันนะคะมันก็ต้องเหมือนกับไม่มากเกินไปอ่ะมันต้องอยู่ในจุดพอดีนะคะแบบ Two of Wands นะคะมันเป็นไพ่แบบว่า คล้ายๆว่าครึ่งๆอ่ะ50-50นะคะเราอาจจะช่วยเท่าที่ช่วยเขาได้นะแบบ 50% อย่างน้อยก็คือไม่ต้องรับมาเต็มๆแบบ10ดาบแบบนี้นะคะหรือนะคะคนที่เราเลือกที่จะช่วยอ่ะบางครั้งมันต้องมีการคัดกรองนะUniverse บอกว่าคุณอาจจะต้องเลือกช่วยคนที่คุณรู้สึกว่าเขาคือ partner คือหุ้นส่วนของคุณจริงๆคุณอาจจะไม่สามารถช่วยทุกคนได้ทั้งหมดหรอกหรืออะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นน่ะมีเลยมองว่า Universe นะคะจะเหมือนกับพูดในเชิงประมาณว่าคุณอาจจะต้องมีการ balance ตัวเองอ่ะไม่ทำอะไรสุดโต่งมากจนเกินไปไม่ใช่ว่าไม่ช่วยเลยไม่ใช่ว่าไม่ให้เลยไม่ใช่ว่าเราจะไม่ take action เลยให้บ้างแต่อาจจะเป็นครึ่งนึงเอาที่เราไม่เดือดร้อนหรืออะไรประมาณนี้นะคะคือมิ้งอะมองว่าอะไรที่เราทำแล้วมันไม่เหนื่อยอะเราจะสามารถทำได้เรื่อยๆด้วยแล้วถ้าเราเป็นคนที่แบบใจดีแบบ Empress อะ เราเป็นคนที่ใจดีอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองก็คงอยากจะช่วยอยู่เรื่อยๆแหละแต่มันก็ต้องอยู่ในจุดที่พอดีนะคะอีกทั้ง Empress ต้องบอกว่ามันเป็นไพ่ที่คนอื่นน่ะจะมองว่าใจดีนะเพราะฉะนั้นน่ะในบางคนอาจจะเจอว่าคุณมักจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบเพราะเขาคิดว่าเราเนี่ยจะต้องเป็นคนยอมนะคะเพราะฉะนั้นน่ะมิ้งเลยมองว่าสิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกนะคะก็คือเราอาจจะลดในเรื่องของการ take action การให้บางสิ่งบางอย่างลดลงไปสักครึ่งหนึ่งนะคะแสดงจุดยืนที่ชัดเจนว่าฉันเป็นคนใจดีแต่ฉันเองก็เป็นคนที่ฉลาดนะฉันก็เลือกที่จะให้คนที่ให้ต้องเป็น partner เป็นหุ้นส่วนหรือเป็นคนใกล้ชิดของฉันไม่ใช่ใครก็ได้นะแล้วก็ ในเรื่องของการ ทำนะคะมันก็ต้องแบบว่าไม่มากจนเกินพอดีหรืออะไรแบบนี้หรือในบางสิ่งที่เราจะช่วยหรือทำอะไรต้องมีการพูดคุยหรือตกลงกันก่อนหรืออะไรประมาณนี้นะเหมือนคุยกันแบบชัดเจนแบบตรงไปตรงมาก่อนนั่นเองนะคะโอเคอันนี้ก็เป็นสิ่งที่Universe นะคะอยากจะบอกกับเรานะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะก็ให้เหมือนกับอยู่ในจุดที่มันมีความ balance เนาะไม่มากไปไม่น้อยไปเพื่อที่เราจะยังได้เหมือนกับมีความสัมพันธ์ที่ดีแต่เราก็ไม่เหนื่อยนะคะจนเกินพอดีนั่นเองนะโอเคขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมนะคะถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe นะคะเพื่อที่จะได้เหมือนกับรับชมในคลิปใหม่ๆนะตรงไม่ตรงยังไงก็มาแชร์มาเล่าประสบการณ์กันได้นะคะโอเคขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะใบที่3นะคะก็จะเป็น transformation นะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยว mink ขอเช็คพลังงานก่อนนะว่าคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะตัวคุณมีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะในราศีอะไรพลังงานประมาณไหนอาจจะเป็นพลังงานของคุณหรือคนที่คุณกำลังเกี่ยวข้องด้วยในช่วงระยะเวลานี้นะคะบางคนนะคะอาจจะเป็นชาวราศีมีนนะคะราศีพฤษภนะคะลัคนาก็ได้นะ พิจิกค่ะ กรกฎค่ะ แล้วก็ The Sun นะคะชาวราศีสิงห์บางคนนะคะหรือคนที่คุณมีความเกี่ยวข้องนะคะกับสิ่งที่ Universe อยากจะบอกนะคะเป็นชาวราศีมีนพฤษภพิจิกกรกฎนะคะชาวราศีสิงห์นะคะแล้วก็สิ่งที่เราอาจจะไปสัมผัสในช่วงระยะเวลานี้นะคะอาจจะเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะคะในเรื่องที่เกี่ยวกับความรักก็ได้ครอบครัวในเรื่องที่เกี่ยวกับการเงินหรืออะไรประมาณนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะและยังมีไพ่ในเชิงของคำว่ายึดติดและถึงเวลาที่จะต้องปล่อยหรืออะไรแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นนี้อาจจะเป็นพลังงานนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะแต่จริงๆก็สามารถเป็นราศีไหนก็ได้นะก็ไม่ซีเรียสเพราะว่ามันเป็น general อยู่แล้วนะจ๊ะเพียงแต่ว่าเปิดอันนี้อาจจะแบบมีพลังงานที่โดดเด่นอะไรแบบนี้เนาะคราวนี้นะคะก่อนที่เราจะมาดูนะคะว่า Universe นะคะอยากจะบอกอะไรกับเราอยากส่ง message อะไรถึงเราขอดูหน่อยนะว่าคนที่เลือกกองนี้ตัวคุณนะคะกำลังเจอกับปัญหาอะไรนะคะ The Sun ค่ะ Eight of Wands นะคะ บางคนในช่วงระยะเวลานี้นะคะคุณจะคาดหวังอะไม่เชิงคาดหวังก็ได้นะเหมือนกับเป็นช่วงที่โฟกัสมากๆในเรื่องของความสำเร็จจะเป็นด้านไหนก็ได้ความรักการงานการเงินหรืออะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าอันเนี้ยถ้าดูนะหลักๆเลยเป็นในเรื่องของการงานการเงินค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะอยากมีงานเยอะๆอยากมีรายได้สูงๆการพัฒนาตัวเองการต่อยอดบางคนอาจจะรู้สึกว่าอยากที่จะแบบทำอะไรที่เกี่ยวกับเหมือนกับต่างประเทศหรืออะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันนะคะ energy นะคะของคุณนะมันจะเป็นฟีลที่แบบว่า มีการวางแผนนะคะมีการลุยนะคะคาดหวังแต่สิ่งที่ได้ในช่วงนี้มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเหนื่อยจังเลยนะคะมี King of Swords นะตัวคุณอาจจะเหนื่อยนะคะเหนื่อยทั้ง เหนื่อยในเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเราเองก็ได้หรือบางครั้งเหนื่อยจากการที่เรานะคะต้องคอยปกป้องต้องคอย support หรือคอยดูแลคนอื่นแบบนั้นได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าปัญหาในช่วงนี้เป็นอย่างไร mink มองว่าหลักๆอ่ะมันอาจจะเป็นในเรื่องของความเหนื่อยความท้อแต่ทิ้งได้ไหมทิ้งไม่ได้นะคะมันเหมือนกับว่าสิ่งที่เราคาดหวังอ่ะ มันไปในทิศทางที่ดีนะถ้าพูดถึงเราอาจจะแค่เหมือนกับบางครั้งมันเหนื่อยจนเราต้องมองเหลียวกลับไปนะว่า ในสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยมันถือว่าตอบโจทย์แล้วมันโอเคแล้วหรือเปล่านะคะถ้าดูโดยรวมนะ mink มองว่ามันเป็นในทิศทางที่ค่อนข้างดีนะคะคือบางคนอาจจะแบบหนักตรงที่งานเยอะงานเหนื่อยบางครั้งนะคะต้องทำงานหลายอย่างพร้อมๆกันบางทีอาจจะไม่ใช่หน้าที่ตัวเองหรืออะไรประมาณนี้ด้วยและถ้ายิ่งสนิทนะคะหรือยิ่งรู้จักคนเยอะนะก็เลยกลายเป็นว่าอาจจะต้องมีส่วนร่วมในเรื่องของการรับผิดชอบในด้านนั้นๆได้เหมือนกันแต่ถ้าเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับความรักนะคะคือ mink มองว่ามันก็เป็น energy ที่ค่อนข้างดีนะมันเหมือนกับเป็นความสัมพันธ์ที่มีโอกาสจะมีการพัฒนาได้มีการจริงจังมีการต่อยอดได้เพียงแต่ว่าKing of Swords อาจจะหมายถึงเป็นความสัมพันธ์ที่ดูแข็งๆนิดนึงอ่ะมันมีความมั่นคงแต่มันก็แฝงไปด้วยความแข็งความไม่ค่อยอ่อนโยนอาจจะไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าอันนี้แทบไม่มีไพ่น้ำขึ้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการปรับตัวหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะยังไม่ดีมากนักนี่อาจจะเป็นเหตุการณ์ปัญหาซึ่งอาจจะเป็นตัวเราเป็นต้นเหตุหรือคนที่เราไปเจอเป็นต้นเหตุแบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูหน่อยนะว่า Universe นะคะ อยากที่จะส่งข้อความอะไรนะถึงคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ High Prince นะคะเนี่ยอันนี้เหมือนกับเป็นจุดที่ต้องมาแก้ไขมาปรับมาเติมเต็ม High Priestess นะคะเป็นไพ่ธาตุน้ำนะคะ เป็นไพ่ดาวจันทร์นะคะ King of Pentacles นะคะบางคนนะคะ คุณอาจจะเจอกับใครสักคนที่ดูแบบแข็งทื่อมากๆดูไม่ emotion เลยหรืออะไรประมาณนี้นะแต่จริงๆการกระทำของเขาอาจจะทำให้เรารู้สึกได้ว่าถ้าเป็นในเรื่องความรักนะคนคนนี้เป็นคนที่เหมือนกับรู้สึกอะไรบางทีไม่ค่อยพูดไม่ค่อยบอกจะนิ่งๆนะคะแต่ตัวเขาพยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันดีแต่อาจจะเหมือนกับ ทำให้เราเครียดอะเพราะฉะนั้นในสิ่งที่ Universe อยากจะบอกนะคะมันเหมือนกับว่า คืออยากให้คุณมั่นใจในตัวเองนิดนึงนะคะเพราะว่าตัวคุณเป็น High Prince นะตัวคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆในเรื่องของความรักเป็นคนที่อาจจะคล้ายๆว่าอ่านใจคนอื่นออกหรืออะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะอ่านใจคนอื่นออกคุณรู้จริงๆถ้าคุณใช้ sense นะคะมันเป็นไพ่ sense ไปไพ่ sense นะถ้าคุณใช้ sense น่ะคุณอาจจะรู้ความรู้สึกของคนคนนี้แม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดแม้ว่าเขาจะไม่ได้บอกอะไรมากมายเพราะท่าทีของเขามันช่างนิ่งเหลือเกินนะคะและด้วยความที่แบบเป็นไพ่ธาตุดินน่ะเขาจะ take action อะไรที่แบบช้าเอื่อยหรืออะไรประมาณนี้นะคะในสิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกอ่ะมันเป็นในเรื่องของความเข้าใจนะคะคือบางทีอ่ะ ในเมื่อถ้าเกิดว่าคนที่เรารู้สึกดีหรือไปดีลด้วยอะเขาเป็นแนวแบบว่าดูแข็งๆดูเป็นคนไม่อ่อนโยนเพราะฉะนั้นคนที่อาจจะต้องปรับอะมันอาจจะต้องกลายเป็นเรานะคะแต่ในความสัมพันธ์ตรงนี้มันจะเกิดปัญหาเกิดจากความคิดมากซึ่งอาจจะเกิดจากตัวเราเองเนี่ยแหละที่คิดมากแล้วก็กังวลนะคะ Universe เลยบอกว่าคุณลองหลับตานะคะใช้เซนส์ใช้ความรู้สึกของคุณแล้วคุณจะมองเห็นนะคะในความรู้สึกดีๆของเขาที่มีให้กับเรานั่นเองนะคะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นใน feel อื่นนะมันเลยอาจจะหมายถึงว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ Universe บอกว่าบางทีนะคะตัวคุณอาจจะต้องแบบ อาจจะไม่ได้มีความสุดอะเช่นคุณใช้อารมณ์ในครึ่งหนึ่งและใช้เหตุผลในครึ่งหนึ่งมันอาจจะเป็นจุดลงตัวนะคะสำหรับเราเพราะฉะนั้นน่ะมันหมายถึงว่าเราแบบจะไม่ใช่การเอาแต่ใจตัวเองมากจนเกินไปแต่ก็ไม่ใช่ว่า คิดในเชิงตรรกะจนไม่แคร์ใครเลยไม่สนใจอะไรเลยก็ไม่ใช่นะคะมันอาจจะเป็นในเรื่องของความพอดีนะที่ Universe อยากจะบอกนั่นเองนะคะเราก็ต้องบอกว่าถ้าอะไรอ่ะมันเป็นในสิ่งที่เพิ่งเริ่มทำเริ่มต้นนะคะอันเนี้ยเหมือนให้เราพยายามอินแล้วแบบมีความสุขไปกับมันดีกว่านะคะคือเหมือนกับไม่ต้องคิดอะไรไปไกลมากมายนักนะคะเพราะว่า สิ่งที่จะสร้างปัญหาให้กับเราได้มันคือความคิดของเราเองนะคะจาก Nine of Swords นะเพราะฉะนั้นนะคะในสิ่งที่จักรวาลหรือ Universe อยากบอกนะก็พูดในเชิงประมาณว่าถ้าเราตัดในเรื่องของความเครียดหรือการฝังใจกับเรื่องราวในอดีตไปเราอาจจะมีความสุขมากกว่านี้อีกเยอะเลยนะคะโอเคนี้ก็เป็นสิ่งที่จักรวาลอยากจะส่งข้อความหรือ message หาคนที่เลือกไพ่นะคะใบที่3นั่นเองนะก็หวังว่าจะเป็นไอเดียหรือมีประโยชน์นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังนะคะก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe นะกดไลค์หรือไม่ชอบ dislike ก็ได้นะแล้วก็มาพูดคุยกันได้นะคะที่ใต้คอมเมนต์หรือถ้าอยากเล่นแนวแบบอ่านรูปประมาณแบบ ไม่ถึง30วิอ่านจบอย่างเงี้ยก็ไปดูที่ IG ได้นะคะหรือถ้าอยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักไลน์ได้นะโอเคขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ